ค่ะพบกับมูนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินนามานำเสนอรถคันนี้นะคะ กับเจ้า Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า นะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นโลโก้โครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ คันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า นะคะใหม่เดิมจากโรงงานนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงที่แก้มตรงที่กระจกแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีดำกระจกนะคะ จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ power มี airbag คู่หน้านะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะคะ รองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ แอร์เป็นแบบ manual นะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังนั่งสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเช่นเดียวกันนะคะ วางของวางสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะของ Toyota Yaris คันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ทั้งหมด สอง จุดเลยนะคะ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัว E เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวด งวดละประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะ ช่องทางการติดต่อติดต่อได้ที่เบอร์โทรนาเลย ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ